สวัสดีค่ะครูชวลิตดิฉันนางสาวสุวดี นำดีเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/6เลขที่35วันนี้นะคะดิฉันจะมาบรรยายความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกที่ดิฉันได้ศึกษาค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่องศีลอดนะคะศีลอดนะคะคือการถือศีลของชาวมุสลิม ในศาสนาอิสลามนะคะซึ่งจะอยู่ในเดือนของรอมฎอนเดือนรอมฎอนนะคะคือเดือนอันประเสริฐที่ชาวมุสลิมเชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยได้มอบ คัมภีร์อัลกุรอานให้หรือว่าประทานให้กับชาวมุสลิมเนี่ยให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะก็เลยเชื่อว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนอันประเสริฐค่ะซึ่งชาวมุสลิมจะนับถือศีลอดในเดือนนี้นะคะโดย วัตถุประสงค์ของการถือศีลอดนะคะก็คือเพื่อให้ผู้ที่ถือศีลเนี่ยได้สัมผัสกับความทุกข์ยากลำบากแล้วก็ได้ฝึกฝนจิตใจของตนเองอดทนอดกลั้นต่อความหิวโหยหรือว่า เป็นการฝึกฝนจิตใจอย่างหนึ่งค่ะโดยรายละเอียดของการถือศีลอดหรือว่าการถือศีลในช่วงรอมฎอนเดือนรอมฎอนนะคะก็คือ ผู้ที่จะถือศีลเนี่ยจะต้องมีความพร้อมทั้งกายและใจก็ ถือศีลด้วยความสมัครใจตลอดทั้งเดือนของรอมฎอนโดยเดือนรอมฎอนนะคะจะมี29วันหรือว่าอาจจะมี30วันก็ได้นะคะก็ ในขณะที่ถือศีลเนี่ยก็จะศึกษาพระคัมภีร์อัลกุรอาน เพื่อทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะ แล้วก็ข้อควรปฏิบัติในการถือศีลอดหรือว่าการถือศีลในช่วงรอมฎอนเนี่ยก็จะมีอยู่10ประการนะคะโดยข้อที่1นะคะผู้ที่ถือศีลเนี่ยจะต้องรับประทานอาหารซูโฮให้ใกล้หมดเวลา2ก็คือไม่นินทาหรือว่าพูดร้าย3เคี้ยวอาหารอย่างช้าๆ4ดื่มน้ำสะอาดมากๆนะคะรับประทานอาหารอย่างปกติ6เลือกอาหารดีต่อสุขภาพ7ก็คือไปละหมาดเหมือนเดิมแบ่งปันอาหารให้กับผู้ที่ถือศีลด้วยเลิกสิ่งเสพติดแล้วก็10นะคะก็คือต้องตรวจร่างกายก่อนเข้าศีลแล้วก็ก่อนออกจากศีลด้วยนะคะ แล้วก็ในการถือศีลอดเนี่ยก็มีข้อห้ามอยู่4ประการนะคะ1เลยก็คือผู้ที่ถือศีลนะคะห้ามรับประทานห้ามดื่ม รวมทั้งการสูบสิ่งเสพติดต่างๆด้วย2ก็คือห้ามร่วมประเวณีหรือว่าห้ามมีเพศสัมพันธ์ โดยเจตนา3นะคะห้ามทำให้อาเจียนโดยเจตนา4ก็คือห้ามทำการดื่มน้ำหรือว่า ดื่มสิ่งแปลกปลอมโดยเจตนาแต่ว่าข้อยกเว้นก็คือกลืนน้ำลายได้ค่ะ ซึ่งข้อห้ามที่ดิฉันพูดมาทั้งหมดนี้ก็คือห้ามทำในตอนกลางวันนะคะเพราะว่ามันคือช่วงเวลาของการถือศีลอดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือเดือนรอมฎอนนะคะ ก็คือเดือนอะไรตรงกับเดือนรอมฎอนเนี่ยซึ่งเป็นเดือนที่9ตามปฏิทินของอิสลามซึ่งนับว่ามีความสำคัญแล้วก็เดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนในปฏิทินจันทรคติอาจจะมี29หรือ30วันขึ้นอยู่กับการมองเห็นดวงจันทร์เสี้ยวของในเดือนใหม่ค่ะ ในการถือศีลอดนะคะ ชาวมุสลิมนะคะจะต้องถือศีลทุกคนนะคะ ยกเว้นคนที่ร่างกายไม่พร้อม คนตั้งครรภ์หรือว่าคนแก่ชรารวมถึงเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปี หรือว่าคนที่กำลังเดินทางอยู่นะคะ ซึ่งคนที่กำลังเดินทางเนี่ยก็คือจะต้องกลับมาถือศีลในภายหลังนะคะ ก็ดิฉันก็ขอจบการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ